ผู้นำคือผู้รับใช้ จิตใจเทิดคุณธรรม ซื่อสัตย์เสียสละประจำ ทำตนให้เป็นตัวอย่าง ผู้นำต้องไม่ย่อท้อ ก่อบุญหนุนธรรมนำทาง ยิ้มสู้อุปสรรคขัดขวาง ถากถางเส้นทางความดี รับใช้ด้วยใจเบิกบาน เจือจานน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเมตตาอารี ผู้นำต้องมีจิตใจกล้าหาญ ผู้นำคือผู้รับใช้ ไม่กลัวหนักเบาเอางาน คือผู้นำจิตวิญญาณ เชื่อมประสานช่วยกันทำดี รับใช้ด้วยใจเบิกบาน เจือจานน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเมตตาอารี ผู้นำต้องมีจิตใจกล้าหาญ ผู้นำคือผู้รับใช้ ไม่กลัวหนักเบาเอางาน คือผู้นำจิตวิญญาณ เชื่อมประสานช่วยกันทำดี คือผู้นำจิตวิญญาณ เชื่อมประสานช่วยกันทำดี คือผู้นำจิตวิญญาณ เชื่อมประสานช่วยกันทำดี
ปากเป็นเอก เลขเป็นโท เลขเป็นโท โบราณว่า หนังสือตรีมีปัญญาเอ่ยไม่เสียหลาย
ถึงรู้มาก ไม่มีปาก ไม่มีปาก ลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเออเห็นป่วยการ
ดิฉันนางสาวนิภารัตน์แสวงทรัพย์ ขอประทานโทษนะคะพอดีมันไม่ค่อย ค่ะ สถานภาพ เป็นม่ายนะคะ ลูกหนึ่งค่ะ สวยๆอย่างนี้นะคะ
สวยๆอย่างนี้นะคะ
Okay.
เมืองใหญ่เมืองหลวง
Yeah.
หัวใจทุกดวงซ่อนไฟมุ่งมั่น ก้าวออกมาจากรั้วที่กั้น จับมือกันทำเพื่อเมืองไทย
คนละมือสองมือคือน้ำใจโอบกอดชุมชนไว้ให้ความสุขยืนนาน
หนึ่งสมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง โครงสร้างชุมชนแข็งแกร่งเพราะเราร่วมแรงร่วมมือสร้างสรรค์ จัดการทรัพยากรช่วยกัน ด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพด้วยมุมมองที่เราแบ่งปันใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มศักยภาพ
วันแรกที่เข้ามาก็รู้สึกประทับใจนะฮะเพราะว่าที่นี่ เขาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากนะครับ ผู้นำในรุ่นต่อๆไปนะฮะที่ จะ เข้ารับการฝึกอบรม ก็ขอให้พวกเราเนี่ยมากันเยอะๆนะฮะเพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้จากทางวิทยากรนะครับจากทีมงาน ไปปฏิบัติในหมู่บ้านตำบลของเรานะครับให้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับผมขอบคุณครับ